ข้อดีและข้อควรระวังของพื้นไวนิลมีอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ มาเริ่มกันที่ข้อดีก่อนนะคะ ข้อที่ หนึ่ง พื้นไวนิลติดตั้งง่าย เพราะสามารถติดตั้งได้ทั้งแบบคลิกล็อกและแบบปูกาวค่ะ ข้อที่ สอง พื้นไวนิลมีความทนทาน รับน้ำหนักได้ดี ข้อต่อมานะคะ พื้นไวนิลเมื่อเทียบกับพื้นไม้จริงแล้วถือว่าราคาไม่แพงเลยค่ะ และข้อสุดท้าย พื้นไวนิลดูแลทำความสะอาดง่าย มาต่อกันที่ข้อควรระวังข้อที่หนึ่งนะคะ ก่อนที่จะติดตั้งพื้นไวนิลแนะนำให้ปรับพื้นให้ได้ระดับก่อน ไม่เช่นนั้นนะคะ หลังจากที่ใช้งานไปแล้วอาจจะทำให้พื้นเกิดความเสียหายได้ค่ะ ข้อที่สอง รอยขีดข่วนที่อาจเกิดจากของมีคม เช่น การลากเฟอร์นิเจอร์ไปมา ข้อที่สามนะคะ พื้นไวนิลมีโอกาสยืดหดและขยายตัว ข้อที่สี่ค่ะ พื้นไวนิลไม่ทนต่อสารเคมีที่มีความเป็นกรดสูง เช่น ผงซักฟอกหรือน้ำยาล้างห้องน้ำค่ะ สรุปแล้วนะคะ พื้นไวนิลมีทั้งข้อดีและข้อควรระวังค่ะ ควรศึกษาข้อมูลของผลิตภัณฑ์ก่อนตัดสินใจสั่งซื้อนะคะ สนใจขอข้อมูลเพิ่มเติม สอบถามเข้ามาได้ที่บริษัท S J Sourcing ตามช่องทางนี้ได้เลยค่ะ